ออกมาเตือนกันแล้วนะคะ หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวัน โดยเฉพาะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามาจนถึงช่วงเช้าวันนี้ด้วยค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะในเขตของในเมือง เทศบาลนครนครศรีธรรมราชด้วยค่ะว่าน้ำจากเทือกเขาหลวงนั้นกำลังเดินทางมาในพื้นที่ติดตามได้ใน มีดีทูเดย์ ค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาดูสภาพน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงบริเวณต้นน้ำท่าดี ในตำบลกำโลนอำเภอลานสกาค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ระดับประเทศ สภาพ สภาพน้ำป่ากำลังหลากอย่างรุนแรง มีระดับความสูงของน้ำที่กำลังหลากอยู่ราว สาม เมตร กระแสน้ำชนกับท้องสะพานอย่างรุนแรง โดยกระแสน้ำป่าระลอกนี้ถือว่าเป็นระลอกที่สามที่มีความรุนแรงอย่างมากค่ะ แล้วก็มีปริมาณน้ำมหาศาลที่หลากลงไปในพื้นที่รับน้ำ มวลน้ำระลอกนี้จะหลากไปยังตำบลท่าดีอำเภอลานสกา หลังจากนั้นจะเข้าสู่ตำบลกำแพงเซา ตำบลชัยมนตรี ตำบลมะม่วงสองต้น และเข้าสู่เทศบาลนครนครศรีธรรมราช ซึ่งอาจเข้าสู่ภาวะวิกฤต เนื่องจากว่าทุกพื้นที่มีปริมาณน้ำท่วมขัง ในพื้นที่เต็มการรองรับแล้ว ปริมาณน้ำป่าระลอกนี้หลากเข้ามาอีกครั้งจะไม่สามารถระบายได้ทัน จะเข้าสู่ภาวะวิกฤตจากสถานการณ์ของอุทกภัย ขณะที่น้ำป่าอีกหลายพื้นที่อย่างเช่น ที่บริเวณต้นน้ำพรหมโลก ทานน้ำตกพรหมโลก ตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี น้ำป่าปริมาณมากกว่าทุกครั้งกำลังหลากอย่างต่อเนื่อง โดยสายน้ำเส้นนี้จะไหลออกสู่ตำบลพรหมโลก ตำบลอินคีรี อำเภอพรหมคีรี และออกไปสู่ตำบลดอนตะโก ตำบลไทยบุรี ตำบลโมคลาน รวมทั้งบางส่วนทางตอนเหนือของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช โดยทุกพื้นที่ที่มีกระแสน้ำหลากขณะนี้รับน้ำเต็มทุกพื้นที่แล้ว เจ้าหน้าที่ได้แจ้งเตือนเตรียมรับสถานการณ์อุทกภัยที่มีแนวโน้มเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ขณะที่สภาพฝนยังคงตกอย่างหนักและก็ต่อเนื่อง
มีดีทีวี ทีวีของชาวนคร